สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่น้อยมาบอกข่าวนะคะ ตอนนี้น้องได้จากไปแล้วเด้อจ้ะ น้องได้จากไปแล้ว น้องไปสบายแล้วนะคะ น้องไปสบายแล้ว หลับสบายแล้ว ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมาน ขอให้น้องปอนไปเที่ยวให้สุขสบายเด้อลูกเด้อ ไม่มีความทรมานแล้ว แม่น้อยก็แจ้งแฟนคลับทุกคนนะคะ น้องได้จากไปมื้อนี้เนาะ ตอนแลงๆ นะคะ น้องบ่เจ็บบ่ปวดแล้วค่ะ น้องสิได้บ่ทรมานแล้วนะคะ น้องสู้ชีวิตมายาวนานแล้ว ต่อไปก็ให้น้องไปเที่ยวหม่องน้องอยากไปเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ให้ความฮักความเมตตาปังปอนนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณจากครอบครัวของเรานะคะ ด้วยรักและอาลัยของปังปอนเนาะ ไปเลยไม่ต้องห่วงแม่ค่ะ ไปเที่ยวไปให้สบายเนาะลูกนะ บ่ได้เจ็บ บ่ได้ปวด บ่ได้ทรมาน บ่ได้ทุกข์แล้ว หมดเคราะห์หมดโศกแล้วลูกหลา อยากไปไสก็ไป ไปท่องเที่ยวเด้อปอนเด้อ บัดนี้เด้อ ให้ปอนไปเที่ยวให้มีความสุข อยากไปไสก็ไปลูก หมดแล้ว บ่มีความเจ็บปวดแล้ว บ่มีความทรมานแล้วลูก ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกแม่ ขอบคุณที่ให้ความเข้มแข็งและความแข็งแกร่งนะลูกนะ